Come a little closer now. Keep it silent, don't you make a sound. Though you're toxic, ยิ่งห้ามใจไม่ไหว Come a little closer now. ไม่มีใครจำเป็นต้องรู้เรื่องราว 'Cause I'm toxic, you know you don't shy. แค่ได้พบสบตารู้เลยว่าวุ่นวาย ก็พอรู้ว่าเธอเป็นแบบไหน คิดดูไว้ห้ามใจเธอจะเร้าใจเท่าไร เล่นกับไฟร้อนไปมันไม่ดี รู้ว่าไม่ควรอันตรายมากแค่ไหนเย้ายวนฉัน Now, keep it silent, don't you make a sound. Though you're toxic, ยิ่งห้ามใจไม่ไหว Come a little closer now. ไม่มีใครจำเป็นต้องรู้เรื่องราว 'Cause I'm toxic, you know it, don't ya? Don't you call me toxic, no, 'cause I am toxic. Don't watch me do what you learn, I'm gonna teach you technique. It's up and down and up and down, and now we keep it repeat. If you still don't know what to do, forget it, magic delete. Pick a card, pick a lock, turn to toxic mode. Have faith with the fire, be the toxic man. Wanna check the rest, come and take it back. I show you the best, you be intoxicated. รู้ว่าไม่ควรอันตรายมากแค่ไหนเย้ายวนชักชวนให้เข้าไป Come a little closer now. Keep it silent, don't you make a sound. Though you're toxic, ยิ่งห้ามใจไม่ไหว Come a little closer now. ไม่มีใครจำเป็นต้องรู้เรื่องราว 'Cause I'm toxic, you know it, don't ya? รู้ว่าไม่ควรอันตรายมากแค่ไหนเย้ายวนชักชวนให้เข้าไป Come a little closer now. Keep it silent, don't you make a sound. Though you're toxic, ยิ่งห้ามใจไม่ไหว Come a little closer now. ไม่มีใคร จำเป็นต้องรู้เรื่องราว 'Cause I'm toxic, you know it, don't ya? 'Cause we toxic, we know it, don't we? PiXXiE ขอโทษนะมองมาทางนี้ไม่ทราบว่าเธอต้องการอะไร ดูจากทรงก็รู้ว่าเธอน่ะกำลังหวังอะไรใช่ไหม Are you lonely? Shoot you baby, take it easy. เธอเหงากับฉันเธอมีอะไรมาคุยกันตรงนี้ Hey hey เธอ ฉันก็รู้ว่าเธอคิดอะไรนะ Hey hey เธอ ฉันว่าเรามาเคลียร์กันไปเลยเปล่า ถ้าเธอชอบฉันก็พูดเลย ฉันก็ชอบเธอนะพูดเลย ก็ตอบมากันแล้วทำไมอยู่ยักไม่รักอะไร เธออย่าเพิ่งเข้าใจฉันผิดไป แบบนี้ไม่ได้เรียกว่าอายแต่ปล่อยเธอไปคงจะน่าเสียดาย Get set go. Are you a good boy? 'Cause I'm a bad girl. Your lips, my lips, your lips fit my lips, your lips, my lips. Come on, let's have V I T. I wanna know who you are. เธอเป็นคนยังไงแล้วมาจอยแล้วมาจอยกันฉันว่าเราเข้ากันได้ดี We got chemistry. If you dare ไม่ใช่ I can taste my lips. Can you do it from me, boy? Come on, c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 ome on. ใกล้ We'll start to beat now. เธออย่าเพิ่งเข้าใจฉันผิดไป แบบนี้ไม่ได้เรียกว่าอายแต่ปล่อยเธอไปคงจะน่าเสียดาย Get set go. Are you a good boy? 'Cause I'm a bad girl. Your lips, my lips, your lips fit my lips, your lips, my lips. Come on, let's have V I T. บรรยากาศเข้าใจอย่างนี้ ลมเย็นเย็นพอดีนี้ถ้าไม่เริ่มกันตอนนี้คงไม่ทันแล้วนะ Get set go. Are you a good boy? 'Cause I'm a bad girl. Your lips, my lips, Your lips with my lips, your lips, my lips. Come on, let's get fancy. Are you a good boy? 'Cause I'm a bad girl. Your lips, my lips, your lips with my lips, your lips, my lips. Come on, let's get fancy. สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะว้าวโอ้ยินดีต้อนรับเข้าสู่งาน Macau Wonder นะคะ โอ้โห วันนี้บรรยากาศรอบข้างของพวกเรานี่ เหมือนอยู่ที่มาเก๊าเลย
ใช่
ใช่แล้วค่ะ เมื่อกี้แบบว่าเรานั่งรถกอล์ฟมาเราเจอแบบน้องมาสคอตน่ารักมาก
ใช่ มีมาสคอตเอ่อทาร์ตไข่ด้วย
ใช่ น่ารักมาก แค่แค่เห็นเป็นมามาสคอตก็แบบน่ารักมากแล้วอะ
จริงๆ
น่ากินด้วย
หิวแล้วแอบหิว สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ
ๆ สวัสดีข้างบนด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ห่างหายไปนานกับการเล่นในห้างเนาะ
จริงค่ะ คิดถึงทุกคนมากๆนะคะ
ใช่ โอเค โอเค
เชื่อว่าตอนนี้ทุกคนน่าจะพร้อมฟังเพลงต่อไปกันแล้ว
แต่ว่าก่อนที่เราจะเหงื่อออกไปมากกว่านี้เราขอถ่ายทุกคนถ่ายรูปหน่อยนะคะทุกคน
ขอถ่ายรูปกับทุกคนหน่อยนะคะ
ขอ ถ่ายรูปหน่อยนะคะ
ได้ไหมคะ โอเค
น่ารักมาก
มาครับ
วันนี้คนเยอะมาก สวัสดีนะคะพวกเรา PiXXiE นะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
มาฮะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
น่ารักมาก
โอเค
พลังงานเริ่มมาแล้ว
จริง
เริ่มมา
ทุกคนพร้อมจะไปฟังเพลงต่อไปกันหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยดีกว่าค่ะ
หกโมงแล้วเราก็ยังไม่เข้านอน อยู่คุยกันจนเช้าไม่ได้พักผ่อนฝนโปรยลงมาโปรดจงช่วยยืดเวลาเธอได้ไหม ดื่มกาแฟกับ ฉันอีกสักแก้วหนึ่ง อยู่อีกนิด Netflix อีกสักเรื่องหนึ่งแค่เราสบตาอยากให้เข็มนาฬิกาเดินช้าๆ เธอต้องไปหรือยังอยากให้ฝันนานกว่านี้ฉันเธอจะไปหรือยังที่ต้องใช้ชีวิตด้วยกัน อยากเจอเธอทุกวันพอเป็นไปได้ไหม ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่รีบไปฝนยังไม่จางกลับไปเดี๋ยวไม่สบายอยู่ก่อนไหม ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่ว่าอะไรฝนยังไม่ซารออีกแป๊บเราค่อยลาเธอได้ไหม ติดเธอเข้าแล้วไม่อยากให้ไป ต่อเวลาอีกนิดคงไม่ว่ากัน อยู่หลบฝนกับฉันด้วยกันทั้งวัน แค่เธอกับฉันไม่รับรู้วันเวลาหยุดมันไว้ ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะคะว่าเธอต้องไปหรือยังอยากให้ฝนนานกว่านี้จัง เธอจะไปหรือยังที่ต้องใช้ชีวิตด้วยกัน อยากเจอเธอทุกวันพอเป็นไปได้ไหม ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่รีบไปฝนยังไม่เจอไปเดี๋ยวไม่สบายอยู่ก่อนไหม ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่ว่าอะไรฝนยังไม่ซารออีกแป๊บเราค่อยลาเธอได้ไหม ติดเธอเข้าแล้วไม่อยากให้ไป อยู่รอให้ฝนซาก่อนค่อยไป อยู่รอให้ฝนซาก่อนค่อยไป ไม่ได้ ก็ไม่เอาแล้ว ฉันก็คงไม่รอแล้ว ถ้าเธอไม่ใช่ ก็ไม่ต้องฝืนกันต่อไป อยู่ทำไม เธอเคยบอกฉันว่าเธอไม่อยากมีใคร เธอพูดว่าเป็นแบบนี้มันดีแค่ไหน ไม่ต้องแปลกใจเธอเห็นเธอกับใคร เขาก็แค่เพื่อนกัน ที่พูดออกมาก็เพื่อตัวเองทั้งนั้น ก็เพิ่งเข้าใจว่าเธอจะซับซ้อนฟังไม่รู้สนุกไหมไปเล่นที่อื่นไป ไปไกลๆ ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้ว ฉันก็คงไม่รอแล้ว ถ้าเธอไม่ใช่ ก็ไม่ต้องฝืนกันต่อไป อยู่ทำไม ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้ว ฉันก็คงต้องพอเสียที ถ้าเธอไม่ใช่ ก็ไม่ต้องยื้อกันแบบนี้เหนื่อยเต็มที ไม่ได้ก็ไม่เอา เวลาของฉันไม่ค่าก็จะให้ใคร ที่ให้เธอไปก็คิดว่าเธอสำคัญ แต่พอได้แล้วก็เพิ่งจะเข้าใจว่าไม่คุ้มเลย เรื่องที่ผ่านมาก็ให้จบไปแล้วกัน คนไม่มีใจยังไงก็ไปสักวัน ไม่รู้สนุกไหมไปเล่นที่อื่นไป ไปไกลๆ ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้ว ฉันก็คงไม่รอแล้ว ถ้าเธอไม่ใช่ ก็ไม่ต้องฝืนกันต่อไป อยู่ทำไม ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้ว ฉันก็คงต้องพอเสียที ถ้าเธอไม่ใช่ ก็ไม่ต้องยื้อกันแบบนี้เหนื่อยเต็มที ไม่ได้ก็ไม่เอา แบบนี้เหนื่อยเต็มที ก็ไม่เอา
จริงๆแบบว่าเราอยากร้องเป็นมันเรามีไม่ได้ก็มาอีกหนึ่งเวอร์ชันด้วย
ใช่
ซึ่งไม่รู้ว่ามีใครเคยได้ฟังกันบ้างหรือเปล่าเนาะไหนๆก็มางาน MacaoWonder ทั้งที
ใช่แล้ว
แล้วก็เลยแบบอยากจะร้องสักฮุกหนึ่ง
ได้ค่ะ
ให้กับทุกๆคนนะคะ เป็นของขวัญ
ใช่เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆจากพวกเราเพื่อเพื่องาน MacaoWonder โดยเฉพาะเลยนะคะ
โอเค ทุกคนพร้อมไหมคะ
โอเค
PiXXiE พร้อมไหมคะพร้อมค่ะ
พร้อมครับ
One two
Baby you are my light 你的亮我的爱 Forever shine，命中注定的安排，我明白，流星划过胸膛，梦想提供的色彩，你的存在把我的夜空填满，多出来，愿花着盛开。
ตื่นเต้นเหมือนกันนะ
นิดหน่อย ไม่มีดนตรีไม่มีอะไรเลย พอได้ใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ฝากด้วยนะคะ ฝากทั้งสองเวอร์ชันเลย
ใช่
โอเค เวลาช่างผ่านไปไวเหลือเกิน
เราเดินทางมาถึงเพลงสุดท้ายแล้วนะพิกซี่
อุ้ย
จริง มันเร็วเกินไปหรือเปล่า พี่เขาทำอะไรอย่างงี้
ฮะ
จบแล้วใกล้จะจบแล้ว
ใช่ค่ะ
เพลงสุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้มีเด็กๆมาเยอะเหมือนกันนะ
ใช่เพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์อาทิตย์ไงเป็นวันหยุด
วันเสาร์อาทิตย์ อ่า วันนี้มีใครมาดูพิกซี่ครั้งแรกบ้างคะ
บางคนก็จริง
ว้าว
บางคนก็ไม่จริง
เริ่มไม่รู้จะเชื่อไหนแล้ว
เออ
ยกมือนี่ไม่รู้จริงไม่จริงละ
ก็สวัสดีนะคะ แล้วก็ฝากพวกเราพิกซี่ด้วยเนาะอย่างที่บอกค่ะ ก็ใครที่มาเจอพวกเราพิกซี่ครั้งแรกนะคะ หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกหลาย ๆ งานนะคะ ฝากพวกเราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็ฝากพวกเราแล้วก็อยากฝากผลงานเพลงของพวกเราละกันเนาะ
ครับผม
อ่า
ก็เพลงที่พวกเราเพิ่งปล่อยออกมาล่าสุดนะคะ เป็นซิงเกิลล่าสุดก็คือชื่อเพลง TOXIQUE นั่นเองเป็นเพลงแรกที่พวกเราเล่นไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ครับผม
ก็สามารถไปฟังได้นะคะบน YouTube Lit Entertainment ค่ะ แล้วก็มี เอ็ม วี ด้วยในนั้น แล้วก็ฝากเพลงอื่นๆในที่ผ่านมาแล้วก็ในอนาคตที่กำลังจะมาอันใกล้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ
ใช่
ก็ฝากทุกๆคนด้วยค่ะ
ครับผม
โอเค
ค่ะ ค่ะ ก็ก่อนที่จะไปฟังเพลงสุดท้ายนะคะ วันนี้พวกเราพิกซี่นะคะ ขอบคุณ MacaoWonder มากๆเลยค่ะ ที่ให้กับพวกเราพิกซี่นะคะ ได้มาเจอกับทุกๆคนที่นี่นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ขอบคุณทุกๆคนวันนี้มากๆนะคะ วันนี้คนเยอะมากๆ
ใช
ตื่นเต้นมากๆค่ะ
่
ดีใจที่ได้เจอทุกคนมากๆนะคะ แล้วก็หวังว่าเราจะได้มาเจอกันอีกบ่อยๆนะคะ โอเค
พร้อมหรือยัง
เพลงสุดท้ายแล้วนะคะ
ครับ
อันนี้อันนี้จะเต้นแล้ว
ฉัน ฉันจะเดินสองรอบละ
โอเค เพลงสุดท้ายว่าเสียงกรี๊ดเสียงกรี๊ดครั้งสุดท้ายของทุกคนได้ไหมคะ ทุกคนพร้อมหรือยังนะขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมคะ
ข้างบนส่งเสียงลงมาได้นะคะ ข้างบน
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เชื่อว่าทุกคนน่าจะพร้อมกันแล้วแหละ แล้วพวกเราพิกซี่ก็พร้อมแล้วนะคะถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลยค่ะ
ใช่ ครับ
ค้นค้นมาเพียงเธอจะไปไหนกันค้นค้นมาเพียงคิดถึงเมื่อกี้นั้นเอ๊ะแล้วทำไมยังเป็นเธออยู่เลยเป็นอะไรปะทำไมช่วงนี้หัวใจมันวุ่นว นอนคุยแชทกับเธอและสองเที่ยงคืนยันตีสองยังไปแชทกันต่อในฝันของฉันถึงเช้าเลยไม่ว่า morning evening until midnight ก็ยังอยากเจอมันไม่ใช่ว่ารักมันยังไงยังไงนะฉันจะไม่เธอละรักเธอนั้นใช่ว่าเราจะชอบจริง เธอก็กวนใจของฉันเสมอ ไม่ให้พักเลย ไม่มีตอนไหนไม่คิดถึงเธอ Oh why you give me deja vu Oh deja vu Oh why you give me deja vu Oh deja vu Oh baby คิดถึงเธออีกแล้ว My deja vu นิ่งในใจมีปัญหามากมาย Stop playing with my heart ฉันจะเล่นใช่ปะ I see you every night คิดว่ารอไปไม่ได้จะทำโทษ Money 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 tell me that you're sorry Money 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 come on be my baby ถ้าเธอคิดว่าแน่ก็ลองดีกันอีกสักทีถ้าเธออยากจะรักใจปุ๊บฉันจะ เธอก็กวนใจของฉันเสมอ ไม่ให้พักเลย ไม่มีตอนไหนไม่คิดถึงเธอ Oh why you give me deja vu Oh deja vu Oh why you give me deja vu Oh deja vu Oh baby คิดถึงเธออีกแล้ว My deja vu เหมือนฉันได้สะกดไว้ในห่วงเวลา ไม่ว่ามองที่ใดเห็นเพียงแต่หน้าเธอ และเธอและรู้สึกนึกถึงกันบ้างไหม ฉันนั้นอยากรู้ Oh boy you give me deja vu Oh deja vu Oh boy you give me deja vu Oh deja vu Oh baby คิดถึงเธอ Oh boy you give me deja vu Oh deja vu Oh boy you give me deja vu Oh deja vu Oh baby คิดถึงเธออีกแล้ว My deja vu
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีคร
ค่ะ สวัสัดีค่ะ
บ อิงโกะพิมมามาเบลสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ
สวยไหมน่ารักไหม โอ้โห เอาแหละ วันนี้ขอบคุณทั้ง สาม คนเนอะที่มาร่วม
ขอบคุณเช่นกัน
ยินดีมาก
กิจกรรมกับการท่องเที่ยวมาเก๊าประจำประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
อ่ะเรามีเวลาจำกัดจริงๆ เดี๋ยวถามก่อนเลยมาเก๊าพี่เชื่อว่าทั้ง
ค่ะ
สาม คนก็ต้องเคยได้ยินแหละ แต่เคยไปไหม
ๆยังเลยค่ะพวกเราพิกซี่เคยคุยกันอยู่ว่าเป็นอีกหนึ่งที่เราที่ที่เราอยากไปมากๆค่ะใช่เพราะว่าจริงๆแบบก็เราเคยเห็นพวกสถานที่ท่องเที่ยวของเขาเนาะไม่ว่าจะเป็นวัดหรือว่าเป็นโบสถ์ต่างๆอะไรเงี้ยแล้วพวกเราก็สายมูอยู่แล้วด้วยก็เลยรู้สึกว่าเออเป็นเป็นที่ที่อยากไปมากๆที่หนึ่งค่ะ
อืม อืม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  อืม อืมอืม
เดี๋ยวจะไปบนสักเพลง
อ่าเออดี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 จริงๆปังทุกเพลงอยู่แล้ว
โอ้ขอบคุณ
ว้าย
อืมอืมยอดวิวถล่มทลายอยู่แล้ว
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อุ๊ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะให้เลือกไปสักที่หนึ่งมีในใจไหมอ่ะอ่ะอย่างอิงโกะอยากไปไหนมีในใจไหม
ที่เห็นดังๆก็น่าจะมีเป็นโบสถ์ที่ที่แบบที่ดังๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ใช่ สร้างโบสถ์เซนต์พอลอันนี้ก็น่าไป
ค่ะ
นะครับผมแล้วก็ยังมีอีกหลายๆที่เนาะ
ค่ะ
ที่น่าสนใจนะครับแล้วเรื่องของกินของอร่อยล่ะพวกขนมขึ้นชื่อของเขา
ขนมขึ้นชื่อเมื่อกี้เพิ่งเห็นเลยค่ะเป็นทาร์ตไข่อะค่ะ
อืม
เหมือนจะเป็นอ่า
จริง
original ด้วยใช่ไหมคะ ก็อยากไปชิมสักครั้งในชีวิตเนาะ เพราะว่า
อืม
เราก็ได้ชิมแบบยังไม่ original มาก็อร่อยแล้ว
ใช่
ถ้าไปแบบไปไปที่ที่ประเทศนั้นเลยก็น่าจะอร่อยค่ะอยากอยากไปลองชิมสักครั้งค่ะ
โอ้โห เออใช่นะครับเพราะว่าถ้าถ้าไปมาเก๊าเราไม่ได้ไปชิมทาร์ตไข่ถือว่าไปไม่ถึงนะ
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นขนมในตำนานจริงๆ
ค่ะ
ค่ะ
เออ เอางี้ดีกว่าทั้งสามคนมาทั้งที เดี๋ยวให้เชิญชวนทุกๆคนครับที่กำลังเดินช้อปปิ้งที่สยามพารากอนแห่งนี้หรือว่าอยู่ในงานเรานะ
ค่ะ ค่ะ
ไปเที่ยวมาเก๊ากันแล้วเดี๋ยวค่อยฝากผลงานดีไหม
ดี
ได้เลย
อ่าอ่าเชิญเชิญเชิญ
โอเคค่ะก็
อืม
พวกเรารู้มาแล้วกันค่ะว่าการไปเที่ยวที่มาเก๊าเนี่ยมันง่ายมาก แล้วก็แบบว่าจากบินจากประเทศไทยไปก็แค่สองชั่วโมงครึ่งเอง
จ้ะ
แล้วก็มีแบบสถานที่ไปเที่ยวที่เยอะแยะมากมายมากๆแล้วแต่ว่าทุกคนอยากไปเที่ยวที่ไหนเลยนะคะก็แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ซื้อตั๋วแล้วก็ที่พักภายในงาน MacaoWonder ในงานนี้ได้เลยค่ะ ก็อยากเชิญชวนทุกคนไปเที่ยวมาเก๊ากันเยอะๆนะคะ
โอ้พูดดีมากพูดดีมาก
ค่ะ เดี๋ยวพิกซี่ไปซื้อด้วยค่ะ
ใช่
เดี๋ยวหาวันว่างก่อนนะเดี๋ยวไปด้วยกันสามคน
โอ้โหต้องต้องเคลียร์งานเยอะนิดนึงนะงานแน่นตลอดทั้งปี
จริง
รับได้อีกค่ะจริงๆถ้ามาเกาจ้างก็ได้อีกค่ะ
ๆได้อีกนะ
อ่า
ใช่ค่ะฝากด้วยนะคะ
มาเป็น brand ambassador ให้กับการท่องเที่ยวมาเก๊าประจำประเทศไทย
โอ้
อ๋อ
เลยไหม
ยินดีมากค่ะ
ยินดีมากค่ะ
เนี่ยทีมผู้บริหารยืนอยู่ตรงนี้นะฮะโอ้โหนี่ได้พิธีกรแล้วเพิ่มอีกสามคนฮะอันนี้ผมผมน่าจะต้องแบบหาหาพิธีกรคู่แล้วแหละฮะโอ้โหเก่งมากเลยนะฮะเอางี้ฝากผลงานนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วว่าหลักๆจะเป็นซิงเกิลจะเป็นเป็นเรื่องของเพลงมากกว่าจะมีผลงานอื่นๆไหมหรือจะมีคอนเสิร์ตใหญ่อะไรยังไงเชิญได้เลยฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็อย่างแรกเลยเนาะขอฝากเพลงล่าสุดของพวกเรา PiXXiE ค่ะ
อืม
TOXIQUE นะคะก็สามารถรับชม เอ็ม วี ได้แล้วบน YouTube Lit Entertainment ค่ะแล้วก็ฟังเพลงได้ทุก Music Streaming เลยแล้วก็ฝากเพลงอื่นๆของพวกเรา PiXXiE ด้วยนะคะแล้วก็มาเบลเพิ่งมีอ่าไหนขายของหน่อยขายของ
ใช่ อ่า ค่ะ ก็เป็นซีรีส์ค่ะ เรื่อง Taste เด็ก Gen Z นะคะ จะ on วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้ เวลา สองทุ่มครึ่งค่ะ ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคะ ฝากแบมบี้ด้วยนะคะ ทุกคนใกล้แล้วค่ะ
อ่า
เป็น งานแสดงค่ะก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ
อืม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 
แล้วก็อยากให้ทุกคนรอติดตามค่ะว่าเนาะกลางปีนี้พวกเราจะมีอะไรบ้างค่ะ
ค่ะ ใช่
อืม
ก็มีอะไรเซอร์ไพรส์แน่นอนค่ะ
อืม
ครับผม
อืมอืมตอนนี้ก็ดู TikTok ให้หายคิดถึงกันไปก่อนเนาะเพราะน้องๆอัพ
ค่ะ
TikTok เต้นน่ารักมากเลยเก่งมาก
ขอบคุณขอบคุณค่ะ
เก่งมากๆนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวติดตามซีรีส์ของน้องมาเบลด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ เห็น teaser แล้วน่าดูมาก
ขอบคุณค่ะ
โอเคนะครับ แล้วเดี๋ยวดูกันแล้วกันนะครับว่า PiXXiE จะมีเซอร์ไพรส์อะไรในปีนี้ให้กับแฟนๆนะฮะรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะมีพวกการรวมพลกันด้วยใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวให้น้องๆทั้งสามคนไปเตรียมตัวก่อนนะครับพวกเราเอาปรบมือกับ PiXXiE หน่อยแล้ว
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะ thank you ครับปรบมือดังๆปรบมืออย่าหยุดปรบมืออย่าหยุดไปเลยขอบคุณฮะขอบคุณพวกคุณทุกคนมากทำงานกันได้ดีมากเลยนะพวกคุณทุกคนผมจะไม่ลืมพวกคุณทุกคนเลย